สวัสดีครับ วันนี้น้องเดน่าถ่ายคลิปแล้วจับหวยแล้วนะครับผมงวดนี้ให้ สอง ตัวตรงๆ สาม ตัวตรงๆเลยนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับผมอย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับ คลิปจะลงวันที่ สิบสอง และ สิบสาม นะครับ แล้วก็นะครับผมใครอยากปังนะครับ อ่าเพจเรานะครับผมมีบูชาปีเสียแล้วนะครับ ผมปลุกเสกจากประเทศจีนเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คือปลุกเสกจากวัดไข่หยวนนะครับ ใครอยากบูชานะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ ทักเพจได้เลยนะครับ เงินส่วนหนึ่งนะครับที่ได้จากรายได้ตรงนี้นะครับผมเราจะเอาไปร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพกฐินที่วัดพระกาจังหวัดศรีสะเกษด้วย แล้วก็ทำซุ้มประตูวัดที่วัดทรัพย์สำราญนะครับผม นะครับ ใครอยากเฮงอยากรวยอยากปังนะครับ สามารถบูชาได้เลยนะครับ สองร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับผมปลุกเสกแล้วจากประเทศจีนวัดไข่หยวนนะครับผมขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆปังๆนะครับงวดนี้นะครับ